คิดอะไรหรือเปล่า จะงัดกระทา ทั้งหมดให้ มันหมดฉบับประเดี๋ยวหนู จะสับให้เป็นศพ
วันนี้มึงตายแน่
ติดขนตา
จะไล่กระทาทั้งหมดให้มันหมดฉบับประเดี๋ยวหนูจะสับให้เป็นศพ
ตาหวาน
เรียกวิญญาณผี ที่อยู่ทุกภพพี่นั้นจะเป็นศพพระโลกอากาศ
ร้องอะไรวะ
เรียกวิญญาณติดคุกที่อยู่ทั่วทินเรียกวิญญาณพระสักกลินดาเลย ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยไอ้เอ้ย เอาพี่ปัวพี่ยาพี่ตาพี่กระดาพี่ตา ในนั้น
ห้ามเลยเนี่ย
เอาวิญญาณกับมันแล้วเรียกวิญญาณกับมันเอาวิญญาณกับมันแล้วเรียกวิญญาณกับมัน ตัวด้วย ควานดาบ
เฮ้ย
เฮ้ย ระวังตัวนะ
เอาได้เหรอ
โอ้เจ็บ แล้วก็วิ่ง หนีมัน
เฮ้ย
มันหลอกไปหาเขา
มันจับอะไรเธออะ
มันจับตัวเขาสิ
เหรอ
พี่ไม่ห่วงเลยเหรอ
เฮ้ยมันจับอะไรมาอีกอะ
มันจับตูด
เหรอ
นี่มันหัวกูมันไม่หูกูเลย
แหมมันเด็กแค่นั้นมึงคิดอะไรมากปะเนี่ย มันจะมาคิดอะไรกับมึงจริงจัง
บอกไว้เลยว่าไอ้กรมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่
ทำไมเป็นอะไรไม่เหมือน
มึงจะมีเรื่องใช่ไหมเนี่ย
เป็นอะไรมึงจับตูดเป็นอะไร
น่าจะมีเรื่องว่ะ
มันมีจะมีเรื่องโดนเตะตูด
เฮ้ย ไอ้เรื่องไผ่
พี่ทัพ
มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะ มึงรู้ไหมวะ ลูกมึงอ่ะ มันเป็นแค่คนชาวไร่ชาวนาธรรมดา
ดูถูก
แต่น้องสาวของกู เป็นถึงลูกพญา แต่มึงคิดจะมาจีบน้องสาวของกูมึงฟังกูให้ดีๆนะเว้ยไอ้เลิงไพ ชาตินี้ทั้งชาติมึงก็ไม่มีวาสนาที่จะได้น้องกูไปเป็นเมียมึงหรอกเว้ย
พี่ทัศน์ ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะพี่
รักกันนะ
พี่มาเรียกพี่นางไพเขาก่อนทำไม อีกอย่าง ถ้าว่าเรื่องนี้รู้ถึงหูใครเข้าเขาจะด่าว่าถึงพ่อได้ฉันว่าพี่กลับไปดีกว่านะอย่ามีเรื่องอะไรกันเลยฉันขอร้อง
เจ้าอยู่เฉยๆเดี๋ยวจะโดนอีกคนหนึ่ง
ลุงทองไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คุยกับพี่ทัพเอง
ฉันว่าอย่าคุยเลยนะ
เอาเถอะนะ พี่ทัพ
ว่าไงวะ
ผมรู้ตัวดีครับพี่ว่าครอบครัวของผมเนี่ย ก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับครอบครัวพี่
แน่นอน
แต่อย่างหนึ่ง ผมเริ่มไพรเนี่ยก็คบหาดูใจกับลุงทองมาตั้ง5 ปีแล้วตรงนี้ก็พอจะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าผมน่ารักลุงทองจริงๆ
พูดพี่
แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรทั้งนั้นพี่ก็น่าจะให้โอกาสผมบ้างไม่ใช่มาหาเรื่องกันแบบนี้แล้วมาพูดจาดูถูกกันแบบนี้นะครับพี่
เฮ้ย
พอเถอะพี่
ให้กูให้โอกาสมึงเหรอ
ครับพี่
แต่กูไม่ให้
เฮ้ย
พี่ทัพ
เพราะฉะนั้น
พี่ต้องการอะไรครับพี่
ทำไมพูดแบบนี้
มึงกล้าเข้าที่บ้านกูวันนี้อย่าอยู่เลยมึงตายไงแล้วไป
พี่ทัพ
เอาเลยพี่ทัพ
ทำไมทำแบบนี้
จะมีเรื่องแล้ว
พี่ลำไพ
พี่ต้องการอะไรจากผมกันแน่ครับพี่
สิ่งที่กูต้องการนั่นคือชีวิตของมึงยังไงวะไอ้เรื่อง
ครับ ผมไม่เข้าใจนะว่าพี่ต้องการอะไร ถ้าพี่อยากจะสู้ ผมจะสู้กับพี่ก็ได้
สู้เขาสิ
สู้กันแค่รู้แพ้รู้ชนะถ้าหากว่าพี่แพ้ผม
ทำไม
เราจะไม่มีการสู้กันอีก
ก็ได้ด้วย
พี่ลำไพฉันบอกให้หยุดไงพี่ลำไพ ฉันบอกให้หยุดไง กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ เฮ้ ตำนานรัก สารีเป็นไปอย่างไร ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เอาแล้ว
คุณพ่อ
ลูกพ่อ
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
คุณพ่อครับ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับลูก
ลูกหนูจะเล่าให้ฟังครับคุณพ่อ หนูเนี่ยไม่ได้เป็นคนหาเรื่องนะครับคุณพ่อ
แล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะครับลูก
คือว่าหนูเนี่ยนะ
เอาเต๋า ลงก่อน
ใช่ของเราปะเนี่ยพ่อ
ไม่ใช่ครับลูกเอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ทำท่าเหมือนจะไม่เอา
นี่มันเรื่องอะไรกันลูกครับบอกพ่อมา
คุณพ่อครับ คือว่าหนูเนี่ยนะจะเดินมาหาลุงทองมาหาน้องสาวแต่ภาพที่ลูกหนูเห็นเนี่ยหนูเห็นว่า ไอ้เลิงไพ มันมาจับมือถือแขนกับลุงทองอยู่ แต่หนูเนี่ยนะไม่ได้เข้าไปหาเรื่องนะครับคุณพ่อ
แล้วลูกหนูทำอะไรครับลูก
หนูเข้าไปตักเตือนดีๆครับบอกว่าถ้าอยากจะได้น้องสาวให้เป็นเมียให้รีบหาเงินหาทองมาแต่เชื่อว่ามันไม่ฟังมันเอามีดไล่ฟันหนูมาครับ
จริงเลยลูก
จริงๆครับคุณพ่อ
ไม่บาดเจ็บก็ดีแล้วลูกเอ้ย
พี่ อุ้ยเข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ย เป็นไงทัพบอกแล้วจะต้องมีเรื่องถ้าไม่ไปหาเรื่องเขาจะฟันหน้ามึงมาแล้ว
คุณพ่อ
นี่ เธออยู่เฉยๆไปเลย ลุงทอง ไปทำอะไรตรงนั้นลูกนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบอกพ่อมาสิ
ที่พี่ทัพพูดมา มันไม่เป็นความจริงนะคุณพ่อคุณพ่อกับคุณแม่ก็รู้ดีไม่ใช่เหรอคะว่าเราทั้งสองคนรักกันและอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่ทัพนั่นแหละพี่ทัพที่เป็นคนมารังแกพี่เรืองไพก่อนนะคะคุณพ่อ
เห็นด้วยครับทองแต่ว่าที่พ่อมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นห่วงอนาคตของเจ้าไม่อยากจะให้ไปคบกับคนไม่มีสกุลอย่างมัน
ใช่
คุณทัพลูกพ่อไปตามลุงทองมาลูกไป
อันนี้เลย
พี่ทัพอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมนี่ปล่อยนี่
พี่ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่ามีเรื่อง
เฮ้ยจับตัวไว้
จะให้ฉันอยู่เฉยๆได้ยังไงลูกสาวเราทั้งคน นี่ แล้วมึงเนี่ยเป็นคนบ้านนอกคอกนาเนี่ยหวังจะมา มีความรักกับลูกสาวของกูเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าวะฮะ ดูหน้าดูตามึงที่มันนอกมันนอก
ใช่
หล่อก็ไม่หล่อ
นั่นไง
ดำก็ดำ
ใช่
เตี้ยก็เตี้ยจะมารักกับลูกสาวกูได้ยังไงเนี่ยฮะ ถามหน่อย
คุณพ่อครับ
ว่าไงครับลูก
ว่ามันอย่างอื่นดีกว่า
ทำไมอะลูก
ลูกหนูฟังแล้วไม่สบายใจเลย
แต่พ่อด่ามันนะลูก
ด่าให้เจ็บวันนี้
ก็ได้ เดี๋ยวพ่อจัดการเอง คนอย่างมึงนะไม่สมควรที่จะมามีความรักกับลูกสาวของกูหรอกเว้ย
ใช่เว้ย
มาเกาะลูกสาวกูกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูนี่เจ้าพญาสุนทร จะมีลูกเขยทั้งทีก็อยากจะให้เป็นคนที่มีฐานะเท่าเทียมกับกูไม่ใช่ลูกชาวไร่ชาวสวนอย่างมึง แล้วมึงจำมึงใส่กะลาหัวมึงไว้ด้วยนะ นับจากวันนี้เป็นต้นไป กูไม่ขอให้มึง มาลอยหน้าลอยตาอยู่ภายในเขตบ้านของกูอีก
คุณพ่อ
ถ้ากูยังเห็นมึง มาเกี่ยวพาราสีกับลูกสาวของกูแล้วแล้วก็
คุณพ่อ
กูจะให้เจ้าหน้าที่นะมาลากคอมึงไปติดตารางซะ
คุณพ่อ
แล้วที่สำคัญเลยวันนี้มึงทำร้ายลูกชายของกูคุณทัพกูยอมไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว กูขอล้างแค้นเอาคืนให้กับลูกชายกูแล้วมึงใส่หัวไป
คุณพ่อ คุณพ่อ
ลูกทองไปพัก
ปล่อยนะ
ยอมไม่ได้หรอกลูกสาวของเรา
สร้างความโศกเศร้าเสียใจกับเจ้าหนุ่มเริงไพร
เดินเข้าไปพัก อย่าให้กูเห็นหน้ามึงใส่หัวไปซบ
ชีวิตคนจนครับอุปสรรคความรักก็ต้องมี
นึกว่าไปแล้ว
เพื่อชิลนปนน้ำตา เจ็บราคาเสียจัง แต่รักพี่ไม่มีพัง
ฆ่าหมา
ยังรอความหวังแก้วตา วันนี้ครับพายเป็นของพี่ มันต้องมีวันข้างหน้า แล้วจะย้อนกลับมา อีกไม่ช้า เจอกัน
ระวังย้ายจาเหล็กคุณคอยดู
โอ้
ไปเพื่อน เอาไปละเดี๋ยวเราเข้าไปตามเหนือซ้ายตัวมาขอลูกสาวเขา
เมื่อไอ้ท้องสาไทย ไอ้รักใครไม่แปรผัน ต้องถึงเวลาข้าสักวัน ต้องประชันวิ่งชน รักรุงทองเนื้อที น้องจงรอพี่สักคน ถึงกูข้ ยอายคนสักวันต้องโดนเห็นดี
สร้างความเสียใจกับเจ้าหญิงเรืองไพร
สักวันหนึ่ง
ความรักก็มีอุปสรรคแล้ว
พี่จะทำให้พ่อของลูกทองยอมรับในตัวพี่ให้ได้ แล้วพี่จะกลับมานะลูกทอง
โอ้เย้
ส่วนทางด้านเจ้าพลอย